เออ เซตหนึ่งสองพันห้าครับ
มาบ้านคุณคุณตรง Tattoo Colour ครับ
อ๋อครับผม
คุณ รู้จักคุณตรง Tattoo Colour ไหมฮะ
คุณตรง Tattoo Colour
รู้ไหมฮะ
ไอให้ด้วยอีกบ่าย
คุณคิดว่าคุณหันหลังไม่ได้เจออะไรแต่คุณจำผมถามแค่นั้นแหละ ความตื่นเต้นของคุณแบบนั้นน่ะ อ่าเชิญครับเชิญมาดูเอง
ตรงฮะขอจากคุณจั๊มฮะ
นี่ครับ
เอ้ยดี
วันนี้เรามาหาเลือกของขวัญที่จะไปขึ้นบ้านใหม่
อ่า
ของพี่ตงนะฮะ
ครับ
ก็ทราบข่าวมาว่าเขา
ขัดสน
ไม่ใช่สิ เขาอ่ะซื้อบ้านใหม่ไว้แล้วแต่ว่าพอซื้อเสร็จปุ๊บมันหยุดอยู่แค่นั้น
อ้าว
เพราะว่าบ้านแพงไง
อ๋อ
เลยซื้อได้แค่บ้าน
อ๋อ
ข้างในยังว่างเปล่านะฮะก็เลยเป็นภารกิจที่เพื่อนที่น่ารักน่ารักอย่างพวกเรานะ
ใช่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 
ต้องไปหาซื้อของเหมือนกับเหมือนขึ้นบ้านใหม่
มันควรจะดี
มันต้องดีใจสิ ทั้งตัวตรงตัวนกตัวน้องคินน้องคุณก็ต้องดีใจกับของขวัญที่พวกเราเลือกให้แน่
ๆคือเอาจริงนะคือถ้าขโมยเสือตัวนั้นได้ เอาไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คืออย่างพี่ตรงเขาก็ซื้อบ้านใหม่อันนี้ถือเป็นหลังที่สองแล้ว
อ่า
พี่ดิมเนี่ยก็มีบ้าน
อ่า
มีหลายหลังด้วย
หลายหลังนี่หมายความว่าไง
มีหลายหลังเขาบ้านมีบ้านหลายที่
เหมือนเหมือนบ้านเล็กบ้านน้อย
เหมือนพ่อมันมีบ้านหลายหลัง
อ๋อ
บ้านหลังใหญ่ทั้งนั้นเลยแต่ว่าหลายหลังของคุณเนี่ยคุณคิดว่าคุณคิดจะมีบ้านไหม
บ้านนี่ยังไม่แน่ใจเลยเพราะว่าเหมือนไลฟ์สไตล์เราไม่ได้เหมาะกับการเป็นบ้านในตอนนี้เท่าไหร่
ไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไง
อยู่คอนโดซะมากกว่าไง
คอนโดตัวเอง
อยู่คอนโดแฟนอยู่ตอนนี้
คนส่วนใหญ่เขาพูดถึงว่าอายุเท่าไหร่อายุ สามสิบ สี่สิบควรจะมีรถมีบ้านคุณคิดเห็นบ้างนี้ยังไง
มีเมื่อพร้อมค่อยแบบให้ตัวเองมันพร้อมก่อนคือถ้าบอกว่าตัวเองอายุสามสิบปุ๊บแต่ว่ามีเงินอยู่แค่ห้าแสนเงี้ยจะไปซื้อบ้านสามล้านขึ้นมาเงี้ยเกินตัวเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องคิดก่อน
อะไรนะอะไรนะ
บ้านฮอบบิทบ้านฮอบบิทคือแบบซื้อซื้อเล็กๆพอไง
อันนี้คือดูแล้วชอบดูสารคดี
อันนี้ดูพยายามละ
เราเป็นสายนี้
พี่ตรงครับ วันนี้คิดว่าแก๊งจะซื้ออะไรมาให้บ้างนะ
ก็น่าจะมีแต่ของดีๆนะฮะระดับวง Tattoo Colour วงระดับประเทศอะซื้อของเข้าบ้านเพื่อนของดีอยู่แล้วครับของดีแน่ๆไม่รู้ว่าดีแบบคอนเทนต์หรือว่าดีแบบดีจริงๆอ่ะ
คุณมีไอเดียหรือยัง
คิดว่าจะเดินไปตัวเดคลอนก่อน
เดคลอนเนี่ยเขาขายอะไร
มันจะเป็นแบบเหมือนพวกอุปกรณ์สำหรับแบบ activity ต่างๆอ่ะมันมีตั้งแต่แบบออกกำลังกายยันปีนเขามีหมดเลย
แล้วมึงเข้าไปทำไมจะไปซื้ออะไร
ก็แบบก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากไปดูก่อน
เอออยากไปดูก่อนเผื่อมันมีอะไรที่มันไม่ได้
ไปไป เอาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยน่าคิดน่าคิด
อย่างนี้ก็ดี
เฮ้ย
เหมาะสำหรับ
เอ้ยมันดูมันดูจะมีประโยชน์ในอนาคตของเพื่อนกูเนอะนะ
เด็กๆนี่
<laughs> อ่ะเฮ้ยอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนกูเหมือนกัน
เชื่อไหมจริงๆอ่ะถ้าเกิดไม่มีที่เราจะไปซื้อตรงนู้นอ่ะเราตั้งใจเลยจะมาซื้อ อุปกรณ์แบดมินตันเพราะว่าบ้านที่ ต้องมีพื้นที่กว้างใหญ่เท่านั้นถึงจะสามารถเล่นแบดมินตันได้แล้วก็สามารถตีเล่นกับลูกได้หรือว่าเอานี้ไปก่อนเอานี้ไปด้วย ไม่ได้ใช่ไหมอันเดียวใช่ไหมจำอย่าให้มันเสียเวลาเลยถ้าเห็นว่าชอบว่าใช่แล้วอ่ะ
อันแรกคือไอ้เหี้ยนี่เลย <laughs> ตอนเห็นก็คือแบบ
รับน้ำหนักได้กี่กิโลครับอันนี้ โอ้ยสบาย
เฮ้ยสบาย
อืม
อืมอันเนี้ย
เหมาะกับครอบครัวนั้นมาก
เหมาะเหมาะสุดละ
เหมาะกับครอบครัวนั้นมาก
กูว่ากูจบละกับชิ้นเนี้ย
จำลองจำลองนี่เทสให้
ฮะ
อ่าเออเออ ตรงต้องแบบชื่นชมในตัวมึงอ่ะภูมิใจที่มีเพื่อนแบบนี้จัดไป
ตัวนี้แหละเอานี้แหละ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับ
เอาไม่มีของ
อ๋อไม่
งั้นเอาอันนี้เลยได้ไหมครับ ต้องใช้เลยครับ เอาอันนี้เลย เพื่อนเช็ดได้ครับ
เอาตัวนี้ชัวร์ๆใช่ไหม
ชัวร์ๆครับ มีของแถมมีอะไรไหมฮะ
ของแถมตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะเป็นราคาแบบว่าอ่าลดอยู่แล้ว
เอา ราคาลดอยู่แล้ว
อื
โอเคอย่างน้อยก็อยู่ที่นี่มานานแล้วนะเปลี่ยนที่อยู่นะลูก
ม
<laughs> คุณตรงจะต้องภาคภูมิใจสิดูพี่เขาว่าอะไรพี่เขาบอกร้านโล่งเลยคิดถึง ผูกผูกพันผูกพัน ตอนนี้นะฮะมาถึงร้านที่ผมเล็งไว้แต่แรกนะครับว่าจะซื้อเป็นของขวัญขึ้นบ้านพี่ตงนะครับ มันคือตุ๊กตาปูนปั้นสุดแสนจะน่ารักนะครับผมได้ทราบข่าวมาว่าบ้านเขาเนี่ยมีสวนมีพื้นที่ใช่ไหมบ้านผมไม่ได้มีสวนใหญ่แบบนั้นผมก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดผมมีสวนแบบนั้นนะ ผมจะต้องมีตุ๊กตาปูนปั้นน่ารักน่ารักสักชิ้นหนึ่งเท่ๆเดี๋ยวเลือกก่อนว่าอันไหนจะเหมาะกับเขานะครับ สิง สิงโตตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
สิงโตเดี๋ยวนะให้พี่ดูก่อนสวยมากสวยน้อยสองพันห้าครับ
อันนี้สิงโตเหรอฮะ
อ่าเขาเรียกพยัคฆ์
อะไร อันนี้ก็น่าสนใจถ้าไม่ได้สิงโตก็อันนี้มีสองอย่าง จริงๆอันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
เซตหนึ่งสองพันห้ามันมีสามตัวเห็นปะ
เซตหนึ่งสองพันห้าครับ
ใช่สามตัวครับ
เอาสามตัวนี้ครับ
ก็ทิ้งให้กูอยู่คนเดียวอีกแล้วนะครับ ทิ้งกล้อง GoPro มาให้กูนะครับให้กูไปซื้อของให้ตรงคนเดียว คนอื่นเขามีกล้องมีอะไรตามกันไปนะครับพอดีขับรถมาเองก็เลยเดี๋ยวไปแวะซื้อ ของที่ร้านสังฆทานใกล้ๆนี่ครับ อันนี้ทำทำอะไรฮะ
Shopee Food ครับพี่
อ๋อขอถ่ายรูปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับชอบเพลงอะไรชอบเพลงอะไร Tattoo Colour ชอบเพลงอะไร Tattoo Colour ชอบเพลงอะไร
ไม่จำ
ไม่จำใช่ไหมครับ จำทำไมเปล่า
ใช่ครับจำทำไมล่ะ
ใช่ใช่โอเคโอเค นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่วันดี สังฆพันธ์ โทษนะครับมี มีของมงคลไม่ให้นะ อันนี้ มาบ้านคุณคุณตรง Tattoo Colour ครับ
อ๋อครับผม
คุณรู้ รู้จักคุณตรง Tattoo Colour ไหมฮะ
ตรง Tattoo Colour
รู้ไหมฮะ ไม่แน่ใจใช่ไหมฮะ
ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเขาเพิ่งมาซื้อบ้านอยู่ตรงนี้เขาซึ่งเป็นลูกบ้านคนใหม่ครับ
แต่ไม่รู้ไม่คุ้นชื่อ Tattoo Colour ใช่ไหมฮะ
แต่คุ้นอยู่ครับน่าจะเป็น
อ่า
ดาราหรือว่านักร้องคอนเสิร์ต
มีเขามีมีมีเขาเขาไหม
ครับมีเขาๆเนี่ยครับขี่แวนเกียร์นะครับ
อ่า เหรอ
ครับผม
โอเคครับโอเคครับ
ทำไมพี่ตงถึงซื้อบ้านหลังนี้ขอสั้นๆหน่อยทำไมถึงเป็นที่นี่เพราะว่ามีบ้านอยู่แล้ว
ที่ตัดสินใจซื้อบ้านใหม่เพราะว่าครอบครัว
อืม
ขยาย
ขยายขึ้น
ใช่พอมีลูกสองคนแล้วก็ต้องการพื้นที่สีเขียวให้เขาวิ่งเพื่อที่
ส่วนตัวด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วเขาจะได้แบบเติบโตในสภาพแวดล้อมที่พร้อมจะเรียนรู้
แล้วไอ้คำถามไอ้คำถามที่ที่อยากถามเมื่อกี้ถามจั๊มไปแล้วนิดนึงตั้งแต่ตอนอยู่ที่นู่น
อืม
ถามว่าคุณคิดว่าคนเราเนี่ยต้องแบบมีบ้านอายุเท่าไหร่มีรถอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาคนเขาชอบเคยเห็นไหมตามอินเทอร์เน็ตที่เขาชอบขึ้นว่าอายุสี่สิบคนมีเอ่อคนคิดยังไงกับเรื่องนี้
อ๋อ อ่าที่ว่า อายุเท่านี้มีเท่านี้ ผมคิดว่ามันการจะมีบ้านหรือมีรถมีอะไรต่างๆมันมีหลายปัจจัยเข้ามาควบคุมไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพื้นฐานการทำงานสไตล์การใช้ชีวิตต่างๆจริงๆคุณจะมีเมื่อคุณพร้อมที่จะมีมันบางคนอยู่คอนโดใช้รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยมีรถไปทำไมนึกออกปะ
คือถ้าไม่พร้อมแล้วมีอะไรที่มันเกินตัวเนี่ยสิ่งที่ตามมามันเหนื่อยหมายถึงว่าหนี้แบบเออหาทางเดือนชนเดือนอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่านั่นแหละครับไม่มีใครรีบรีบร้อนอะไรทั้งนั้น
มันเหนื่อยมันเหนื่อย อืม
แทนที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
อืม
สุดท้ายก็มองว่าไอ้ความสุขเนี่ยบางคนก็มองว่าการมีบ้านหรือมีรถหรือมีอะไรต่างๆที่เอาไว้โชว์หรือของหรูหราเนี่ยมันมีความสุขใช่ป่ะ
อืม
อืม
จริงๆมันสุขหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบาง
อืม
อืม
คนชอบก็มีความสุขก็จริงแต่บางคนบอกว่าบางคนบอกว่ามันมีเพราะว่าสังคมบอกว่าต้องมีถึงจะมี
ใช่
อืม
ความสุขอันนี้ต้องเช็คดีว่าจริงหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยเด็กเจนใหม่ผมผมผมดูบทความหลายอันเกี่ยวกับเด็กเจนใหม่เขาบอกว่า
อืม
เด็กเจนใหม่ไม่ค่อยเห็นด้วยด้วยนะกับการที่ซื้อบ้านด้วยนะ
อ่าใช่
เช่าเอาคุ้มกว่าจากการคำนวณเกี่ยวกับหลายอย่างละ
การซื้อซื้อบ้านอ่ะมันเป็นภาระที่ใหญ่ แล้วก็เคยคุยกับน้องหลายๆคนอ่ะเขาบอกว่าเขาเช่าอยู่สบายใจกว่า ด้วยค่าครองชีพที่มันสูงมากตอนนี้
อ่า
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีบ้าน เขาก็เช่าเช่าอยู่ก็มันเปลี่ยนไปได้
อืม
แต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายคนมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่ของเราเราจ่ายไปทุกๆเดือนอย่างบ้านถ้าซื้อแล้วมันยังเป็นของ
เรื่อยๆเปลี่ยนได้เรื่อยๆด้วยนะ
มีโฉนด
เรา อ่า
อ่ามันเป็น
มีชื่อ
ใช่เขามองความอิสระความคุ้มค่าบางอย่างเขาเอาเงินมา
อ่า
ใช่
กางดูแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมีไปถึงจนตายได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินขนาดซื้อบ้านหนึ่งหลังด้วยซ้ำอะไรก็แล้ว
อืม
อ่า
แต่มุมมอง
ก็ยังบอกสุขแต่ใครก็สุขมันต่างคนต่างคิดครับผม
อ่าฮะ
อืม
อย่างอย่างจั๊มอ่ะจั๊มจั๊มรวยก็จริงแต่จั๊มไม่ได้แบบว่าต้องต้องต้องการของที่แบบหรูหราไปโชว์อะไรเลยมีความสุขกับชีวิตวันๆเล่นเกมไปเรื่อยๆสูตรตัวละห้าแสน
เช่น สูตรตัวเท่าไหร่นะ
อันนั้นความสูงของเขาไง
เออ เออใช่ไงสุขของเราต่างกัน
แต่ว่าไอ้ นานๆนานๆเขาซื้อทีแล้วเขาไม่ได้มาโชว์ใครแล้วไม่ได้บอกว่ามันคือความสุขอะไร
อืม ใช่เดือนหนึ่งกูซื้อเยอะกว่านี้อีก
จริงจริง
จริง
จริงจริงกูอยากรู้ว่าไม่เท่าไหร่
เออความสุขของมึงด้วยแหละเออ
ความสุขของคนมันมันต่างกันสมมติว่าอย่างเราเนี่ยเราขอเราอ่ะไม่ได้ขออะไรมากขอแค่ว่าเราอ่ะชอบชอบฟังเพลงชอบชอบเล่นดนตรีใช่ไหม
อ่า
อ่า
ผลิตเพลงเข้ามาหนึ่งเพลงแล้วมีคนร้องตามอะไรเงี้ยนั่นก็สำเร็จแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีรถหรอกผมก็ไม่ได้มีรถมีอะไรใช่ไหมหรือ
ครับ
อืม
ไม่ต้องแบบมีบ้านใหญ่อะไรเงี้ยแต่ขอให้แบบมีที่ได้ทำดนตรีที่มีความสุขผมว่าหลายๆคนก็เลือกความสุขแบบนั้นได้
อืม
โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเป็นมูลค่าวัดหรือว่าคนอื่นมองกลับมาเป็นมูลค่าวัด
อืม อืม
เธอต้องมีบ้านนะเธอต้องมีรถนะเธอต้องมีตำแหน่งเท่านี้ในอายุเท่านี้เธอต้องแต่งงานอายุเท่านี้มีลูกได้แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องไปฟังเขาด้วย
อืม
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วคนที่รับผิดชอบทั้งหมดมันคือตัวเราเองทั้งเรื่องความสุขของเราเงินเราชีวิตเราเอง
อืม ใช่
ครับผม
ไม่ต้องไปกดดันให้มากนะครับทุกคน
อืม อืม
ครับ
อันนี้ผมมีคอนเซปต์ในการแต่งให้เป็นแบบนี้นะ สู่ความว่างเปล่า ชีวิตเราต้องปลง
เดี๋ยวนะซื้อบ้านเสร็จก็ปลงเลยเหรอ
<laughs> เลยปลงเลย
minimal style
แต่ห้องน้ำบ้านเขาใช้ดีนะ
อ๋อใช่พวกมึงมาถึงมึงซัดก่อนเลยก่อนกูอีก
อืม
กดกดดี
กดคล่องไหม
สายฉีดดีทุกอย่างดี
สายฉีดดีไม่บาดตูดอ่ะโซนแรก
ส่วนแรกนี่คือประกอบด้วยอะไรฮะอันนี้เฟอร์นิเจอร์นี่อีเคียนะครับคือเคลียร์จริงๆ
ส่วน อีเคียเคลียร์หมดทุกอย่าง
เคลียร์จริงๆฮะคือเคลียร์แบบเคลียร์ว่างๆเลยครับผม
คือจริงๆตอนแรกอ่ะจะทำผมจะทำ built-in ตรงนี้ด้วยแต่ว่างบหมดใช่ไหมก็เลยไม่ได้ทำตอนนี้ก็จะเป็นจะขนเฟอร์นิเจอร์จากบ้านเก่าแหละที่คุณเคยไปกัน
อืม อืมอืมอืม
ตรงนี้จะเป็นที่วางทีวี
อ่า
วางทีวีแล้วก็โซฟา
อ่า
แล้วมีม่านตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ส่วนของฝั่งฝั่งนี้นะครับเป็นโถงต้อนรับใช่ไหมเดี๋ยวน่าจะมีเปียโนตรงนี้ที่บ้านน่าจะเอามาวางตรงนี้แล้วก็
อืม ใครเล่นเปียโน
ไม่มี
อืมชอบเปียโนตั้งแต่อยู่เอกมัยแล้วมึงอะ
<laughs> ชอบเชื่อเบ็ดด้วยอะไรล่ะ
เปียโนเชอร์เบตไวโอลิน
เออ อันนี้ ห้องนี้คือห้องที่พี่ดิมทิ้งทุนไว้เมื่อกี้ ห้องครัว ตอนแรกอ่ะจะทำต่อจะต่อเติมครัวออกไปข้างหลังแต่ว่าเงินหมดนั่นแหละก็เลยไม่ได้ทำ
โอ้ เตานี้ดูดควันได้ใช่ไหม
ดูได้ ไหนลองดิลองดู
ลองอ่ะให้กูลองให้ลองไหมล่ะ นี่มีคนลอง
ลองดูดดูดิ
เหี้ยเกิน เอออันนี้น่าซื้อเป็นห้องนอนกูอืม
Master Bedroom
ก็กะว่าเตียงเติงอะไรยังไง
ไม่รู้ว่าของของที่บ้านมันเป็นหกฟุตบวกสามฟุตคือเอามาต่อกันให้มันเตียงใหญ่ใช่ไหมไม่รู้ว่านี่เข้าได้หรือเปล่าเหมือนกันแต่สปอนเซอร์ <laughs> เข้าได้ครับ
ตอนแรกจะมีตอนแรกจะซื้อแล้วติดที่อะไร
ติดที่ของไม่มีคุณภาพรอของคุณภาพอยู่
เออพูดอย่างนี้
เอ้ยมึงมาดูห้องอาบน้ำกลางแจ้งกูดีกว่าเป็นเปิดไฟ
เอ้ยเอ้ย
จะทำสวนข้างนอกอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันก็มีประโยชน์นะใช่ไหมกูเนี่ยชอบเลย
หาที่ดูดอย่างเดียวอะ อะไรก็ชอบไปหมดอะ
เออชอบทุกอย่างที่ดูได้
ไอให้ด้วยอีกบ่าย
อ่ะคุณพร้อมมาเจอของขวัญพวกเราหรือยัง
อ่า
ครับ
ไปกันไปข้างล่างไหม
ไปเอาข้างล่าง
present มากเลย
เพราะของของขวัญเนี่ยมันต้องต้องถือค่อยๆค่อยๆถือเข้ามา
โอเค บอกทางไลน์แมนกัน อันนี้ผมสั่งให้รถมาส่งเลย
อ่า
ครับแป๊บนึงนะพี่ผมถ่ายรายการแป๊บนึง
มึงไม่ได้กดโทรเมื่อกี้กูดูอยู่ กูดูอยู่
สำหรับบ้านทุกหลังเนี่ยเขาต้องมี องค์อะไรนะเทวาอารักษ์
อ๋อ
ไว้ว่าปกป้องบ้านเราก็เลยว่าวันเนี้ยผมก็เลยสั่งพระพรหมมาให้
อ่า
พระพรหม
เออพระพรหมผม
พระพรหมมีสีที่มีสีหน้าปะ
พระพรหมเนี่ย
เทพผู้สร้าง
เทพผู้สร้างแล้วก็คือว่าเนี่ยจะหาเหลี่ยมวางไว้ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวค่อยมาทีหลังแล้วกันเอาพระพรหมของผมไปก่อน
ครับ
สบายเลย พระพรหม อ่ะพระพรหมนะลูกอืมให้ร่ำให้รวย
เออ
เออ
มันก็คือ
สาธุ
สิริมงคลแก่บ้านแล้วนะ
อ่า
อ๋อ
ก็คือคราวนี้สมมติว่าคุณจะมีแบบว่าทำบุญอะไรก็ตามคุณนิมนต์พระมาบอกว่าไม่ต้อง
เนี่ย เนี่ย
มีแล้ว
มีแล้ว
เออ
อ่า
เออ
หรือคุณจะแบบให้ลูกๆเล่นก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่าธรรมเนียมไทยส่วนใหญ่เขาจะมองว่าพ่อแม่คือพระประธานในบ้าน
ครับ อ๋อ
ก็เล่นเหมือนเรียกลูกมาเล่นพระพรหมของ
พระพรหม
ดูหน้านกดูหน้านกด้วย ดูหน้านกด้วย ว่านกดีใจแค่ไหนได้พระพรหมมาคุณรัฐมีไหมเนี่ย
ของผมมีแต่ว่าผมต้องข้างนอกแล้ว
เออโอ้ของคุณใจอีกแล้วเหรอ
ใหญ่มากเฮ้ยมึงอย่ามองดิต้องต้องเซอร์ไพรส์จริงๆ
ห้ามมองด้วยเหรอ
ทางนี้
อ๋อนี่คือไปเอาที่รถตู้เหรอ
ใช่ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวรอ
ได้ อืม
มาเดี๋ยวไปแบกมาด้วยเลยแล้วกัน อ่า
เอาละฮะพี่ตรงใจเย็นนะฮะ
อ่ะ
ดูของขวัญจากคุณเจ้า
คุณคิดว่าไม่คุณคิดว่าคุณหันหลังไม่ได้เจออะไรแต่คุณจำผมถามแค่นั้นแหละ ความตื่นเต้นคุณแบบนั้นน่ะ
จักรยานนะ
อ่
โอ
จักรยาน
า
้ อ่าเชิญครับเชิญมาดูเอง
ครับพี่ตรงฮะของขวัญจากคุณจั๊มฮะ
นี่ครับ
ได้ดี
เฮ้ย คนขายเขาบอกว่ารับรองรับได้ร้อยสามสิบกิโลกรัม
โอ้ยโอ้ยอันนี้ดีอันนี้ขอบคุณครับ มันคินชอบแน่เลย
เอ้ยตรงตรงอันนี้ดีแล้วอันที่แล้วอ่ะ
อันที่แล้วเป็นมงคล
โอ้โหกลัวกลัวเพื่อนเสียน้ำใจซะด้วย
คิน Let's jump
Let's jump
ทำ
เออดี ใช่นั่นแหละ
คิน
อ่ะให้ให้ รู้วิธีการเล่นกัน
Like this like this
เนี่ยมี
no
ยัง
สปริงมีสปริง
ยังไม่เล่นตอนนี้หรอกตอนแบบว่าผ่านไปที่ร้านที่จะไปซื้อใช่ไหม
อ่า
เปิดมาเจอไอ้เหี้ยนี่เลยไอ้เหี้ยนี่โดนเส้นสัตว์
คือเห็นอะไรอันแรกมันเอาเลย
อ่าคืออันนั้นแหละ
เออเจอปุ๊บเอาเลย
แต่เหมาะแต่เหมาะแต่เหมาะ
เออดูมันเหมาะแล้วบอกว่า ลูกมึงได้ใช้แน่เลย
อ่ะ
อ่ะ
สุดท้ายของคุณรัสซี่
ของผมนะ
อ่ะ
อืม
อ่ะ
อยู่ไหน
อยู่ในรถตู้
ต้องให้รถตู้กลับมาที่เดิมอีกแล้วล่ะ
กูต้องหาอะไรปะ
อะไรโอ้โหนี่ใช้รถตู้นี่กูเช่ารถคิวรถตู้มาเปิดตัวของมึงเลยเนี่ย
อันหลังเลย อ่ะ หันมาเลย ของขวัญที่ผมจะมีให้คุณก็คือนี่ฮะ
เนาะ ให้พออยู่บนรถตู้ไง
หรือรถตู้อีกสอง
อีกสอง
ผมให้มาสาม
ใช่ใช่
Stonehenge ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
โมไอ
โมไอ
ครับผม represent ก็คือ
ดอมดอม
คุณตรง
ครับ
น้องคินน้องคุณตั้งอยู่กลางสวน
อ๋อแล้วเมียกูอ่ะ
แล้วกูล่ะ ฮะ
แล้วเมียกูอ่ะ
เป็นเทพอยู่ข้างบนไง
เราไปเทศข้างบน
อ๋อเออถูก
มันไม่เทพี
เพราะว่ามีเพราะว่ามีอะไรมีพระพรหมแล้ว
อ๋อกู
เออ
เนี่ยของขวัญที่ดี
เฮ้ย กูว่า
อ๋อสบายที่บ้าน
ไอ้เหี้ยกูชอบ
กูว่า เมียมึงชอบแล้วล่ะดูจากที่
นกคือน้ำตาไหลนะเห็นของขวัญสามชิ้นจากเพื่อน
เออ
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
ของขวัญสามชิ้นจากเพื่อนนกคือซึ้งอ่ะอันเนี้ย
เออ
โอ
ลงไปร้อง้ไห้ตรงนู้นแล้วอ่ะ
เออ
หูหนักเหมือนไงเนี่ย
นะ
ใช่ไง
เอาไว้ไหน
ไว้ตรงนี้แหละแต่ว่าหันหน้าเข้าหากัน สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เออ
อ่าลูก
ไม่ไม่แน่นอน
เด็กยังเดินหนี
ไม่รับไม่รับไม่รับจาก
คาถาแฮร์รี่ไง
ไม่รับของจากคนแปลกหน้า
อ่านี่ทั้งหมดก็คือของขวัญที่คุณตรงได้คุณตรงต้องต้องพูดขอบคุณพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ่ะ
พูดพูดแบบเออประทับใจยังไง
ใช่
ชื่นชม
ใช่
เออ
ชื่นชมสิ่งของ
เออ
คือการให้ของขวัญก็เป็นการเขาเรียกว่าดูว่าเจ้าบ้านเขาชอบอะไรแล้วก็ถือว่าเป็นการซื้อของขวัญมาเพื่อยินดีด้วย
อ่ะ อ่ะ
กับเพื่อนๆของขวัญอันนี้
ที่ความหมายดี
อันนี้ความหมายของมงคล
อ่าครับ
เพื่อสุขภาพที่ดี
อืม
อ่า
และมีความศักดิ์สิทธิ์สวยงาม
ครับ
อ่า
ขอบคุณพวกคุณมากไอ้สัตว์
ถ้า
เสียเวลาเปิดบ้านชิบหาย
<laughs>
โอเคอย่างน้อยพวกมึงมาก็ขอบคุณทุกท่านที่จะเข้ามาในอาทิตย์หน้าหรือว่าในเร็วๆนี้
เออ อืมติดต่อได้ตรงนี้ฮะ
เวลาเทปออนปั๊บขึ้นมาไม่ต้องเข้าช่องเข้ากูโอเค
โอ้โห
อ่ะ
ขายแต่หน้าอย่างนี้เลย
ก็คือเอา ไอ จี ของตรงนี่แหละเข้าไปเลย
เออขึ้นตัวใหญ่ๆเอาเลย
เราไม่ต้องไม่ต้องเอา rate card แทททูนะ rate card ตรงลดได้หมดนะครับคงกันเองฮะ
สุดท้ายนี่ครับก็รายการน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับชมรมคนปล่อยวางนะครับผมชมรมนี้นะฮะตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมเรื่องการปล่อยวางเพื่อชีวิตที่มีความสุขครับ
ว้าวขอบคุณมากครับ
ก็ติดตามกิจกรรมดีๆของคนปล่อยวางนะฮะได้ที่ ไอ จี X Facebook และ YouTube ของชมรมคนปล่อยวางนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
อืม
กดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะเพื่อจะได้หลอก YouTube หลอกอัลกอริทึมของ YouTube ว่าเราเป็นช่องที่มีคุณภาพนะครับผม
อืม
จะได้ suggest เยอะๆ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบการมาทัวร์บ้านวันนี้
อ่ะ
แล้วกันนะครับผมก็เห็นว่าอยากให้อัปเดตบ้านใหม่กัน
อ่า
ก็ต่อไปอาจจะไปบ้านใครหรือเปล่า
อ่าบ้านกูก็ได้เพราะบ้านกูก็เริ่มของเริ่มหมด
ไม่ไปไม่ไป
บ้านบ้านกูของเริ่มหมดแล้วเหมือนกันเออ
บทสรุปของการมาทัวร์บ้านครั้งนี้ก็อยากจะฝากว่านิยามความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมีบ้านมีรถเวลานู้นเวลานี้ แต่ละคนมีชีวิตไม่เหมือนกันนะครับนิยามความสำเร็จของเราเรากำหนดเองนะครับผมก็หวังว่าจะมีข้อคิดดีๆอย่างนี้กลับไป
อืม
บ้าง ไม่ใช่มาโชว์อย่างเดียวแล้วก็แบบว่าขายสปอนเซอร์อย่างเดียวนะฮะแต่เข้าได้ไหมเข้าได้
ก็ไม่ได้ยากอะไร
ก็ไม่ได้ยากอะไรขึ้นตรงนี้
ใช่ไหม
เอ อี tctv
มีคำถามนะครับ
ครับ
แล้วทำไมต้องตากแดดครับถ่ายรายการกัน
ก็ไม่รู้มันบอกให้ยืนตรงนี้
เออบ้านมึงมีแอร์สี่สี่ตัวกูต้องมายืนทำไมตรงนี้เนี่ย
อืม